โรคหลอดลมอักเสบกับโรคหอบหืดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับนะครับผมในส่วนของโรคหลอดลมอักเสบเนี่ยสังเกตเลยนะครับมันมีลักษณะเป็นสีเขียวมันเกิดมาจากเสมหะนะครับ สีเขียวนี่คือพวกเสมหะในหลอดลมทำให้ผู้ป่วยนะครับมีอาการไอแล้วก็มีเสมหะทำให้หายใจไม่สะดวกนะครับ เมื่อเกิดการหายใจไม่สะดวกเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบของเยื่อบุหลอดลมนะครับผมนี่ฮะคือความเสี่ยงนะครับต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นนะของโรคหลอดลมอักเสบและเมื่อไม่ได้รับการรักษานะครับมันก็จะกลายเป็นโรคหอบหืดนะฮะนี่มันจะติดนะครับผมเชื่อมโยงกันเลย โดยมันจะเกิดนะครับผมตรงส่วนของหลอดนะครับหลอดลมฝอยส่วนปลายนะครับ ซึ่งมันจะเป็นในเรื่องที่ต้องควรระวังอย่างยิ่ง และโรคหอบหืดเนี่ยมันเกิดจากการอักเสบเรื้อรังนะครับของหลอดลมผู้ป่วยมีความไวต่อสิ่งกระตุ้น เช่นเรนูฝุ่นและสารเคมีต่างๆนะครับทำให้ทางเดินหายใจนะครับมีการระคายเคืองใช่ครับเกิดการระคายเคืองกล้ามเนื้อบริเวณหลอดลมก็เกิดการหดตัวเป็นเหตุให้หลอดลมตีบกว่าปกตินะครับผู้ป่วยจะหายใจไม่สะดวกเช่นกันทีนี้ก็ควรระวังนะครับและจำ